สวัสดีครับวันนี้กับพวกเราสมอท้อครับผม
สวัสดีครับ
เอ้ยชนชนชน
เฮ้ยไม่ชนไม่ชน
ยังยังยังวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ที่ไหน
นี่เราจะไปเกาะเคชกูดครับผม
โอ้โห
ไปวันเดียวเลยเฮีย
มันมีแต่เขาไม่ใช่เหรอ
ที่นี่มาแปลกไอ้สัส
วันนี้ไปเกาะเกร็ดครับผม
โอเค
ที่จังหวัดปากเกร็ดนะ
เฮ้ยเขตเนี่ยเหรอ
จังหวัดนนทบุรีครับผม
เฮียจังหวัดปากเกร็ด
ครับ กำลังเดินทางอยู่ตอนนี้ครับ
นี่ อันนี้เดี๋ยวเรา
เอ้ยไม่สวยอะ
โอเคสวยกันเลย
แสงแสงสวยแสงสวยเอาว่าไง
อ่าโอเคโอเคโอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับเพื่อนอีกสองคน
อืม
ที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน
yeah yeah man
ก็ เดี๋ยวถึงตรงนั้นแล้วค่อยว่ากันอีกทีอันนี้มาเปิดคลิปให้ดูก่อนว่าเราจะไปไหน
yeah
ขอฝากนะครับ
เอาฝากฝาก
ฝาก
คือผมทำคลิปมาก็ไม่มีใครเม้นเลยอยากอ่านเม้น
<laughs> อย่าว่าแต่คนไม่ไม่มีคนดูไอ้สัส
พอมี
ร่วมร่วมด้วยช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณสามสิบวิวที่ผ่านมาขอบคุณ
สามสิบ sub
สามสิบ sub ที่
สามสิบสาม sub แล้วตอนนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณเป็นกำลังใจให้ผมในการทำต่อไป
ถ้าไม่มีคน sub นี่ เราวางแผนเราจะเลิกทำตอนสิบห้า sub อะ
โอ้โห
วางแผนเลิกทำเยอะวะสิบห้า sub แล้ว
ใจร้อนยังใจเย็นดิ
สิบห้า sub เองอะไรอย่างเงี้ย
สิบห้า sub นี่คือ sub กันเอง
แบบไอ้เชี่ยมันหักพวกเราไปมันก็เหลือไม่กี่คนเองนะเว้ยเลิกทำกันไหม
เป้าหมายสิ้นปีนี้ครับหนึ่งล้านซับ
โอ้โห เฮียมึงวางใหญ่ใช่ปะ
เอา
มึงวางให้ตัวเองผิดหวังด้วยเหรอ
คนเราต้องมองไกลๆคนเรา
อ๋อได้ได้ได้โอเคกู
สายตามันต้องกว้างไกล
อ่าได้กูจะมองแบบนั้นกับมึง
เออ
แต่มึงต้องมองความเป็นจริงด้วย
เนี่ยเราความเป็นจริงของกู
โอ้โหหนึ่งล้านเลยเหรอ
เออล้านซับภายในสิ้นปี
อุ้ยจะโตไอจัดเลย
ไอ้น้องมันต้องสคริปต์แล้ววะไอ้เหี้ย
นี่นี่ผมตัดผมใหม่ด้วยเพื่อนผมตัดให้
อ๋อผมตัดไหนครับ
สนใจติดต่อได้ หัว
โอ้ย
หัวละห้าสิบ
อันนี้ครับหัวที่สามของชีวิต
แล้วกูหัวที่อะไร
หัวที่สอง
หัวที่สองอะ
เฮ้ยมึงก็ว่าจะผ่านมาก่อนกูนิดเดียวดิ
เคยผ่านเคยผ่านมาแล้วแต่ทรงกูง่ายกว่ามึงไง
ของกูแหว่งด้วย แหว่งจนแก้มาเฟี้ยวได้เพื่อนผมโคตรเก่ง
ก็ สบายครับ
แต่ถ้าติดต่อมาก็ทำใจมาก่อน
เรียนเรียนมาครับเรียนมาจากใน TikTok ครับผมตอนก็เรียนเรียนดูครับ
โคตรอุ่นใจอะมันฟังอย่างเงี้ย
มีคนสอนหลายคนครับอาจารย์ผมหลายคนมากเอาใหม่
โอเคเดี๋ยวไปดูตอนที่เพื่อนเราขึ้นรถกันเลยดีกว่า ทีนี้รีบฟูมเดี๋ยวโอเคจบเลยโอเคครับอันนี้เรามาถึงที่วัดสนามเหนือเพราะว่าเราจะมาขึ้นท่าเรือไปเกาะเกร็ดใช่ไหมครับ
Yeah. เขาเหยียบขี้
โอ้ไหนข้างไหน
นี่นี่ข้างนี้
หรือมันก็ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นปากกู
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราจะ
หรือมาดิ
ขึ้นเรือข้ามฟากไปที่เกาะเกร็ดจะไปดูว่าที่นั่นมีอะไรบ้างเห็นเขาบอกว่ามีจงมีโจรสามพันเออ
มีรู้สึกว่าจะมีเงินอยู่สามพัน
<laughs> ได้รู้สึกมีเงินอยู่ตรงนั้นเราต้องไปหาเงินตรงนั้นเป็นสมบัติใช่เออเออ
กูจะบอกคนดูว่าจริงๆอ่ะผมจะมอบตัวคือ
ยอมมอตัวเรื่อง
เงินสามพันของมึงอ่ะ
อ่า
อยู่กู
เดี๋ยว มึงไม่ได้ไปกับกูนี่วันนั้นนะ
<laughs> กูแอบกูซ่อนตัว
อ๋อ
มึงไหวตัวไม่ทันหรอก
เออว่ะเฮียเอาเอามาได้แล้วไหนๆก็พูดกันแล้วเอามา
รอถึงสอนอให้มันเคลียร์คดี
แล้วเฮียอะไรเนี่ย
มึงเหยียบขี้อ่ะอ๋อเดินลมแดด
อ๋อ โอเคไปเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นแล้วค่อยว่ากันดีกว่าข้ามไป โอเคเรือมาแล้วไปขึ้นเรือกันดีกว่า กินอะไรอ่ะ
ชาเย็นกับอากาศร้อนๆเป็นของคู่กันเอา
มึงกินอะไร
นมเย็นกับอากาศร้อนๆ
ไอ้เหี้ยก๊อปกันมาในคำพูด
มึงอะก็กู
กูไม่ได้ก๊อปกูบอกนมเย็นมึงบอกชาเย็น
มึงละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญานะ
กูบอกนมเย็นมันบอกชาเย็นก๊อปตรงไหน
อ้าวเอาไปดัดแปลงไง
ไม่ได้ดัดแปลงเขาเรียกเป็นแรงบันดาลใจ reference
มันอะแดกสีเหมือน รองเท้ากูเลย
โอเคไปไปขึ้นเรือกันดีกว่า
แต่รองเท้าเขาโอ๊ตเหยียบขี้
โอ๊ตเหยียบขี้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 
โอ้เดียวขี้ ไป ถึงแล้ว เอ้ยขึ้นฟ้ากันดีกว่า
เท่าไหร่วะห้าคนห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้า
สามห้าสิบห้า
สามห้าสิบห้ายี่ห้า
เอาห้าสิบห้าบาทหรือสามบาท
มีของกูนะเว้ย
ไม่รู้
ฮะ
มีของกูนะไม่ต้อง
แบ่งแยกอีก
ไม่ต้องไปเถอะร้อนนี่เหี้ยอย่าเพิ่งเถียงกันโอเคเราข้ามมาอยู่ที่เกาะเกร็ดเป็นที่เรียบร้อย ชวง นี่
เขาว่ากันว่า เกาะเกร็ดเสร็จทุกราย
ว่ากันว่า ไม่นั่นเกาะเสม็ดอย่างแรกที่เรามาถึงที่นี่คือเราต้องจ่ายค่าเรือ
ยี่สิบบาท
เขียนให้ให้ข่าวปลอมอีกให้ข้อความเท็จ
ถ้าคุณยังสามสิบหกคนครับ
สิบบาทนะ
สามอันนี้สามคนครับ
ครับ
ไปเขาลากเหรียญเหมือนในนี่เลยแบบเล่นโป๊กเกอร์ เห็นไหมล่ะ
เออ
เหมือนแบบคอ
ดันชิป ขอเออกินก่อนก็ได้ไปไปงั้นเราไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานตรงนั้น แต่เราไปกินข้าวก่อน ไปข้ามไปกินข้าวไม่ต้องดูหรอก
ครับผมตอนนี้เราก็ได้เช่าจักรยานมาปั่นกันแล้วนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราเช่าฮาร์เลย์ โอ้ย
เฮ้ยอย่าเบรกอย่างนี้ เนี่ยกูบอกแล้วทางมันบังคับแบบว่าปั่นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูยกล้อ
จันเด็ก
นั่นมีมือเดียวดิ
คนเราถ้ามันจะทำมันทำได้แล้ว ไม่ว่าจะกี่มือก็ตาม
สัตว์กูตายพอดีเราก็จะไปชมบรรยากาศรอบๆกันฮะเอาไว้เจอกันครับ ครับผมเราก็จะมาเล่าประสบการณ์การเป็นนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยรู้สึกไงครับ
กูส่องดูอยู่มีคนเย็ดกันตึกนู้นหรือเปล่า ไม่เห็นวะ แต่คอนโดนู้นน่าจะมี คิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่เห็นวะแม่งเลยต้องซื้อรุ่นใหม่ละ เอ็กซ์ ยี่สิบสี่
กูให้มึงพูดถึงการประสบการณ์การเป็นนักท่องเที่ยวกับผู้ประสบภัย
ฮะ ในเวลาเดียวกันนะนะ
ใช่เล่าให้คนดูก่อนว่า
ก็ผมมาเที่ยวที่นี่ที่เกาะเกร็ดเมื่อวันที่สิบสี่ก็ไม่รู้ว่าหายแน่ชัดเมื่อไหร่นะแต่เจอเจอว่าเงินหายช่วงเวลาประมาณสองทุ่มหายเป็นเงินจำนวนนึงทีนี้เราก็สงสัยที่ที่นึงแล้วก็กลับไปที่เดิมอ่ะก็คุยกันเรียบร้อยเขาบอกให้ไปแจ้งความแล้วก็มายื่นดูขอดูกล้องที่อบตที่นี่สรุปมาวันนี้วันที่สิบเจ็ด ไม่ได้เฮียอะไรเลยครับ
จบเลยถ้าเขาชดเชยให้มึงครึ่งหนึ่ง
จริง ไอ้ลุงที่บอกชดเชยหายตัวไปละกูว่าเขาเป็นคนเอาเงินกูไป
อ๋อแล้วเขาอย่างน้อยจ่ายครึ่งหนึ่งกูก็ยังได้ครึ่งหนึ่งเว้ย
เออเขาว่าได้อีกพันห้าเออต้องใช้แน่
อ๋อคุณลุงแม่งเหลี่ยมด้วย
หยอกหยอกหยอกเราก็ไม่รู้เป็นใครหรอกแต่ว่าก็อยากให้รู้ไว้นะว่าการขโมยเป็นสิ่งไม่ดีถึงถึงผมจะพลาดที่ผมไปลืมไว้หน้าตะกร้ารถก็จริงอ่ะผมผิดแต่ว่ามันก็ไม่ควรถึงจะเป็นของใครมันก็ไม่ควรทั้งนั้นแหละมันก็ทรัพย์สินของคนนั้นอ่ะเขาก็รักของเขาเอาเป็นว่าอย่าไปทำตามนะครับถ้าคนที่คิดจะขโมยถ้าเกิดจะทำให้บอกด้วยจะได้ช่วยกันซื้อปืนแล้วก็ไปร้านทอง
ครับ โหถ้าพูดยิ่งใหญ่เลยเหรอ
เอาใหญ่เลยหายสามพันกูต้องเอาคืนเป็นหมื่นหยอกหยอกประมาณนั้นอย่า
ก็มานั่งนั่งสงบสติ
ตัวน้ำเหรอ ไหน
กล้องแม่งซูมถึงตึกนะคอนโดนั้นอ่ะมึงเห็นป่ะ
อย่าบอกนะว่ามึงเห็นยันยันคนอาบน้ำอยู่ข้างใน
รู้สึกไงที่เพื่อนโดนขโมยเงินครับ
ก็เศร้าแทนเพื่อนนะตอนนี้รู้สึกว่าจะทำอะไรกลับคืนมาไม่ได้
กูมีแผนด้วย
สักบาทเดียวก็ไม่ได้
กูมีแผนที่จะทำให้เราเพื่อนเราได้เงินเราเช่าจักรยานมาห้าพันเอาไปขายคันละห้าร้อย
เหี้ยสภาพงี้ใครจะซื้อไอ้สัส
ไอสัตว์ร้านขายของเก่า
โอ้ห้าร้อยเขายังไม่ซื้อเลยเหี้ย
อ่ะอย่างน้อยก็ได้ตังค์คืนมาจำนวนนึงอ่ะอ่ะได้ต่ำๆห้าร้อยคันละร้อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูหายไปสามพัน
อ่ะอย่างน้อยก็ได้ห้าร้อยคืนอ่ะ
ก็ก็ดีก็ดี
แต่เรามีแผนจะไปไปปั้นเครื่องปั้นดินเผาครับก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงต่อ Let's go
บอกรักเธอบนรถสองแถว ลมพัดปลิวได้ยินแววแวว กลิ่นของเธอ อบอวลด้วยสบู่นกแก้ว แม่ตาแป๋ว แม่ตาแป๋ว พอได้แล้ว โอเค อันนี้เรามาเอาดินเผาที่เราทำไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ร้าน ลุงตีดินเผานะครับผม เอ้ยอย่าเบรกกระทันหัน
ครับผมตอนนี้ก็ถึงร้าน ปั้นดินเผาร้านประดิษฐ์ประดิษฐ์ชลวงศ์เต็มดินเผาครับผม เราไปดู ประดิษฐ์ชลวงศ์นะครับผม ไปดูข้างในเลย อุ้ยอ้วนตับเลยสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวก็ตัดภาพไปตอนที่ทำกิจกรรมเลยละกัน Let's go
โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้ว ตอนนี้เรารอเพื่อนๆเรียนรู้วิธีการปั้น
เฮ้ย อย่างกับเม
พี่ทำดูง่ายไปหมดเลย
เบาๆมือตัวเอง
เบาๆมือ
ใช่
นี่
นี่ผมมาถูกทางครับถ้วย
โอเคค่ะ
ยังเป็นถ้วยอยู่ใช่ไหม
เป็นเป็นถ้วยแล้วค่ะ ไม่ใช่เป็น
อ๋อเป็นถ้วยแล้ว
ใช่เป็นถ้วยแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเด็กเคี้ยนี่แม่ง
เฮ้ยโดนัท เฮ้ยเธอเอามาแถวของกูของกูสวยมาก
เนี่ยถ้าถ้าเกิดเราเราอยากให้เขาตั้งอย่างเงี้ยเพราะตรงนี้มันงุ้มไปใช่ไหมเราก็
นี่นี่มาดูของเพื่อนผมดีกว่าไหน เย
ทำเองค่ะ
้
ดันออกมา
ใช
โหดจัด่อะ
ขอแตะได้ปะ
ถ้าเราอยาก
ไม่ได้
ขอทีเดียว
อ่ะเดี๋ยวทำให้
เอ้ย
ขอสารพันหน่อย
ทำเอง เฮ้ยไม่ใช่ฝีมือเหมือนกันนี่หว่าผมเนี่ย
อะไรมึงทำอะไรอ่ะ
โดนพัดลมไหมคะ
อะทำถ้วย
เฮ้ยเหมือนจานเหมือนจาน
ใส่ก๋วยเตี๋ยวกูชอบแต่ก๋วยเตี๋ยวก็รู้
เออว่ะโดนัทเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว
โอเคระหว่างนี้รอเพื่อนๆทำ โดยที่เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน
สรุปปั้นเป็นอะไร
ข้ามไป
กูอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ แบบไม่อยากล้มด้วย
อ้าวเหี้ย
สร้างแล้วรวยเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยสัส ไม่ใช่ไอ้นี่นะเว้ยไอ้นั่นน่ะ
คริสเตียโนโรนัลโด
เออนั่นแหละ ไอ้นั่นโรนัลโด
ทำไมวะ
ไม่รู้มันพูดชื่อที่อะไรแรกกูว่าเอามันพูดสุรศักดิ์กูว่าเออใช่สุรศักดิ์ครับผมสุรศักดิ์ครับผม
อนาคตเราทำสตูด้วยกันปะ
ตูเนื้อได้อยู่
เออถ้าขอแดกด้วยอันนั้นนะ
เวลาหิวอะ
ไม่ใช่สตูที่กูจะบอกคือเอาทั้งถ่ายภาพ
ทั้งวิดีโอทั้งอะไรมา
ถ่ายเออแล้วก็มีห้องซ้อมมีห้องอัด
สโมทอคโปรดักชั่น
เออต้องใช้ชื่อ samotalk อ่ะเอางี้ป่ะล่ะ
ใหม่
ใช้ชื่ออะไร
ชื่ออาคิราเลยค่ะโชค
โอ้ยไม่เอาเลยไม่เอาไม่เอาไม่หุ้นด้วยแล้วตอนแรกจะหุ้นอยู่พอชื่อนี้ไม่เอาแล้ว
ก็ได้นะสโมทอค
ใส่สีเหลืองเยอะเกินไปวะ
งั้นกลายเป็นสีที่แห้งติดถ้วยโดยที่ไม่ใช่ประโยชน์อะไรเลย
ใช่
โดนัทมึงไม่ถูกกับสีเหลือง
ทำไมอ่ะ
มึงเกิดวันอะไรวันอังคาร
อาคารอ้าวแล้วนี้กูต้องไปฟอกฟันดิ
เรามาคืนจักรยานไปที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เรากำลังจะกลับ
กล้องเห็นยังผลผลงานกูอ่ะ
อันไหนโชว์ผลงาน
จะมีในนี้อีก ให้ดู teaser พอ
นี่เดี๋ยว
ถ้าอยากดูไปดูใน IG samotalk
จะลงใน IG samotalk ด้วย อันนี้ก็มีงานวัดนะครับ วัดอยู่ที่เกาะเกร็ดมาร่วมกันได้ ถ้ายังไม่หมดนะ นี่ผมไปสักมา
จากร้าน Sick Tattoo
เย้ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะกลับ จากเกาะเกร็ดแล้ว อันนี้เราก็ต้องมารอเรือที่ท่านะครับ เพื่อที่เราจะข้ามกลับไปฝั่งนู้น กลับไปบ้านของแต่ละคนกันดีกว่า อันนี้ผลงานที่เทพทำไว้ให้นะครับ คนนี้
เปลี่ยนจากเปียกเป็นหลวงพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ที่นี่ โอเค เดี๋ยวเรารอเรือแล้ว
เฮ้ยแล้วรอจุฬาได้ปะ
อะไรอ่ะ
แล้วเราลิงได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ได้
อ้าว งั้นรอนกฮูก รอ
รออะไรรอนกฮูก
เดี๋ยวรอเพลงนะ อ๋ออีกนิดนึงกำลังติดแล้วลืมหมายอ่ะ
เออ อีกทีเดียวรังสิตแล้ว เอาไป
ไม่ท่าเต้นท่าเต้น
อ๋อ
แต่นี้จะหวังพึ่งใครไม่ได้ ถูกแล้วชีวิตดำเนินต่อไป
ต่อไป
ความรักจะเหลือไว้ให้ตัวเองบ้าง
ทำไม
ชีวิตเธอมีไว้
ถ่ายปิดคลิปไงจัดไฟ
เพื่อเธ
งบน้อยยังวะ
อยู่บนรถไง
อ
เอาผมก็เราเที่ยวซะแล้วครับเกาะเกร็ด
เหรอ
ได้ไงเที่ยวไงกูเที่ยวมึงทำธุระ
รับไม่เสร็จเลยเฮีย
ก็ฝากถึงเอ่อเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับช่วยดำเนินการให้เพื่อนผมด้วยคนเรามีเงินอยู่ไม่กี่บาทในบัญชี ผลงานการศิลปะ
ที่ในกล้องโคตรสวยอ่ะ
จริง <laughs> แล้วของจริงอ่ะ
กูเก่งมาก ฝีมือผมเองครับทุกคนดูไว้
จ้างได้จ้างได้เหมือนกับที่ตัดผมมาจ้างได้
รูปรูปรูปละร้อยอยากว่าอยากได้รูปอะไรส่งกันเข้ามา
เออ จริงเหรอ
เดี๋ยวว่าแล้วส่งไปรษณีย์ไปให้
อ๋อ แล้วค่าส่งอ่ะ
ค่าส่งสามสิบบาท
อ๋อเขาต้องบวกเพิ่มเป็นร้
รวมร้อยร้อยสามสิบ
อยสาม
ครับผม
ทีนี้หาเงินนะ
ผมก็ฝากไลค์แชร์
แล้วก็คืนนี้ครับอาร์เซนอลชนะแน่นอนครับบาเยิร์นเจอกันได้นะคืนนี้เลยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ในคลิปนี้เราถ่ายวันที่สิบเจ็ดนะครับ
สิบเจ็ดเดือนไหน
สิบเจ็ดเมษายน
ก็ไปดูกันว่าอาร์เซนอลจะชนะแบบที่
เลขสองครับเจอกันรอบแรกสองสองรอบนี้บอกเลยว่าสามศูนย์
พูดไหม
สกอร์รวมเบ็ดเสร็จห้าสองครับ
มึงพูดใส่กล้องไว้แล้วนะคนดูจะเห็นความโง่มึงหรือเปล่า
รอดูครับรอดูครับอาร์เซนอล
ผมก็ฝากอาร์เซนอลไปด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วย
อย่า
ก็ IG พวกเราอยู่ใต้ description แล้วก็อย่าไปลืมอย่าอย่าไปจะแบจะแบร่า
อยู่ข้างบน ไม่ได้อยู่ข้างใต้อยู่ข้างบน
ใต้ description นะเอาอยู่ข้างบนก็ได้
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนบนฝ้าบนเพดานบ้านคนไหนคนลังไปหา
เอออยู่ข้างบน ลองเงยหน้ามองดู
โอ้ยพอแล้ว
เอาผมก็ฝากเฮียจะพูดอะไรลืมนะเอาฝาก IG กลุ่มเรา Small Talk
แล้วก็ฝาก dislike เลยครับ
IG Facebook
unfollow
ถูกต้อง
อ่า
TikTok
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย
อ่า
ให้เขาให้เขา
จะได้คลิปใหม่ๆ
unfollow แต่กดกระดิ่งไว้นะ
ใช่เอาจะเผื่อมีอะไรแจ้งเราลงคลิปจะได้รู้เลยไงถ้ากดกระดิ่งไว้มันจะแจ้งเตือนบอกเลย
ถูกต้อง อ้าวแต่ unfollow อยู่
ไม่เป็นไรกดกระดิ่งไว้ไง
มันกดไม่ได้ถ้าไม่พอ
<laughs> ก็ฝากฟอด้วยนะครับผม
อ่าโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน
คลิปนี้มีอะไรไม่เห็นมีอะไร
ไอ้ที่เอาพวกกูถ่ายกัน
อ๋อถ่าย
มึงอะไม่รู้เรื่องนี้เลย
มึงไม่ช่วยด่าไอ้เหี้ยทำอะไรไม่รู้
โอ้ลองไม่ช่วยถ่ายพอกูจะเล่นด้วยหันกล้องหนีกูตลอดอะหลายรอบอะ
เอา
ไปแล้วไปแล้ว
งอนงอนอีกแล้วงอน
งอนดิเหี้ย
งอนแล้วเช็คฟาเบกัส